สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะพามาดูบอนสีนะคะไซส์ baby นะคะนี่ที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้นะคะ ก็เป็นบอนสีทศกัณฐ์นะคะ ได้มาตั้งแต่นางมีอยู่2ใบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมานะคะ ได้เวลาออกจาก ถุงอบอนุบาลแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือบอนสีทศกัณฐ์นะคะเพื่อนๆจะบอกก่อนนะคะว่าบอนสีทศกัณฐ์ต้นนี้นะคะ เราได้มาตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่นางมีแค่2ใบเล็กๆเองนะคะ นี่เราเลี้ยงในถุงอบนะคะ เลี้ยงในถุงอย่างนี้นะคะ ประมาณ1เดือนได้ค่ะ1เดือนได้ นางก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ใบเกือบเท่าฝ่ามือแล้วค่ะ เลี้ยงอยู่ในถุงนะคะ หรือว่าตู้อบอะบอนสีของเรานะคะ จะโตเร็วนะคะ นี่นะคะ แต่ว่านางยังไม่กัดสีนะคะเพื่อนๆ นางยังไม่กัดสียังไม่เปลี่ยนสีเป็นรูปทรงของบอนสีทศกัณฐ์เลยนะคะ ถ้าดูอย่างนี้นะคะ ดูเผินๆอาจจะดูไม่ออกหรือว่าแยกกันไม่ออกนะคะ เพราะว่าลักษณะสีใบจะเหมือนพวกเรื่องราหุลพวก อะไรนารายเรืองภพหรือว่าฮกหลงอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาแบบว่าเล็กๆเนี่ยจะแยกแทบไม่ออกเลยนะคะเพื่อนๆต้องรอให้นางกัดสีให้เห็นชัดก่อนนะคะ ถึงจะแยกออก รูปทรงของใบนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าออกทรงไทยหน่อยนะคะ ดูแบบดุดันนะคะ เสียดายว่านางยังไม่เข้าสียังไม่ขึ้นสีเลยนะคะ ถ้า สีกัดดีแล้วนะคะ น่าจะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็คือบอนสีทศกัณฐ์ไซส์ baby นะคะ ก็จะมีลักษณะสีใบเป็นแบบนี้นะโอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนนะคะ มาดูบอนสีทศกัณฐ์นะคะไซส์ baby ไซส์เล็กนะคะ จะบอกว่าเลี้ยงในถุงหรือว่าในตู้นะคะ จะโตเร็วมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะคะ ก็เหลือแต่รอลุ้นให้กัดสีนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ ขนาดยังไม่กัดสีก็ยังสวยเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนนะคะ มาชมบอนสีทศกัณฐ์กันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ